ครั้งหนึ่งเล่ากันว่าเมืองนี้ต้องคำสาปทำให้เวลาหยุดเดิน ความเจริญรุ่งเรืองจึงหยุดลงด้วย อันนี้คนอยากเล่าไม่แน่ใจว่า ความเป็นหนุ่มเป็นสาวตรงนั้นจะหยุดลงด้วยหรือเปล่า
ถ้าเป็นก็น่าจะดี หากแต่ว่าในทุกวันนี้คำสาปนั้นได้สลายไปแล้ว เมืองกลับมาเจริญรุ่งเรือง และสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีทางจะเหมือนใคร นั่นคือการขนส่งภาคเอกชนโดยใช้ม้าเป็นยานพาหนะ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะพามาดูม้าครับ แต่ตั้งใจจะพาไปชมพระธาตุ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสอง นักษัตริย์ต้องมากราบไหว้สำหรับคนปีฉลูครับ วัดนี้คือวัดลำปางหลวงอยู่จังหวัดลำปางครับ รายละเอียดของเรื่องต่างๆ คนอยากเล่าตั้งใจเล่าอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าหากเล่าไม่จบเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันตลอดครับขอบคุณมากครับ พระธาตุลำปางหลวงตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร วัดตั้งอยู่บนเนินสูงและมีการจัดวางผังและส่วนประกอบของวัดสมบูรณ์แบบที่สุด มีสิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างๆ บริเวณพุทธาวาสประกอบด้วยองค์พระธาตุลำปางหลวง ซึ่งเป็นประธานมีบันไดนาคนำขึ้นสู่ซุ้มประตูโขง ถัดจากซุ้มประตูโขงขึ้นไปเป็นวิหารกลาง บริเวณทิศเหนือของพระธาตุมีวิหารตั้งเป็นบริวาร คือวิหารน้ำแต้มและวิหารต้นแก้ว ด้านตะวันตกขององค์พระธาตุประกอบไปด้วยวิหารละโวและหอพระพุทธบาท ด้านใต้มีวิหารพระพุทธและอุโบสถทั้งหมดนี้จะแวดล้อมด้วยกำแพงแก้วทั้งสี่ด้าน นอกจากกำแพงแก้วทางด้านทิศใต้จะมีประตูนำไปสู่เขตสังฆวาส ซึ่งประกอบไปด้วยอาคารหอพระไตรปิฎก กุฏิประดิษฐานหอพระแก้วดอนเต้า อาคารพิพิธภัณฑ์และกุฏิสงฆ์
ไฮไลท์ของการที่ได้มากราบนมัสการองค์พระธาตุลำปางหลวงก็คือ ทุกปีจะมีการนำเอาผ้าสีเหลืองขึ้นห่มพระธาตุ แน่นอนครับเขาเปิดโอกาสให้ประชาชนเขียนชื่อลงบนผ้าสีเหลืองซึ่งมีขนาดความยาวหลายสิบเมตรนั้นด้วย และอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนซึ่งได้มีโอกาสไปกราบนมัสการองค์พระธาตุได้ทำกันก็คือ การสรงน้ำองค์พระธาตุตามคลิปวิดีโอที่ผมได้นำมาให้ดูเลยครับ
ไปครับไป
น้ำจะได้ถึงพระธาตุเจ้าเยอะๆตั้ง
อาลีมองหน้าไง
ส่งน้ำองค์พระธาตุเจ้านะน้องเนอส่งน้ำให้น้อง
เอ้
สุดท้ายแล้วนะมันใกล้จะหมดเวลาแล้วแต่จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ลูกมันจะเป็นสิริมงคลกับตัวเราครอบครัวเรานะครับ
ขันนี้ของเรา
แล้วแต่จะทำบุญนะครับ มันจะเป็นสิริมงคลกับตัวเราครอบครัวเรามาเลยครับ
แค่ถังนี้ กำลังจะลงนะครับ
น้ำองค์พระธาตุเจ้านะครับ มาด้านนี้เลยเนอะ น้ำอบน้ำหอมน้ำส้มกว่าคณะกรรมการเตรียมรอให้ท่านแล้วนะครับ แล้วแต่จะทำบุญนะน้องเนอะตั้งจิตอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้เลย
สาธุ สาธุ
พระธาตุเจ้า
สาธุ
รอพญานาคลงมาแป๊บ
และนี่คือเรื่องราวย่อๆของวัดแห่งนี้นะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวง